ทุกคนต้นกล้วย 38 ยูโรนะ แต่ก่อนอะ100กว่ายูโรนะ ถ้าต้นใหญ่อะ กล้วยญี่ปุ่นนะทุกคน มีกล้วยสีแดง นี่ไง เจอแล้ว กล้วยสีแดงนี้ 179 ยูโรนะคะทุกคน เนี่ย ทุกคนพาชมดอกไม้ ทิวลิปบานเร็วมาก คือสวยอะ สบายตา นู่นไปถึงนู้นเลยนะ คือกล้องชัดมาก อุ้ยหนาว อุ้ยมาการเร็ตเต็มเลยอ่ะทุกคนดูดิ ตรงนู้นอีกอ่ะ
Casquette avant de dire aux gens que quand on est poli, on contre de police,
ช้าๆ
tu t'argumentes pas. On n'est pas dans un concours d'éloquence, on est plus dans un concours thèse, antithèse. Donc j'ai rien dit, j'ai rien dit, et là le policier me
ทุกคนนี่29 ยูโรนะ กระถางหนึ่ง นี่10 ยูโรนะคะ ดูดิ3ยูโร99นะคะทุกคน19 ยูโรนะคะ อันนี้ต้นไม้จริงนะ ตรงนี้แถวนี้จริงหมดเลย คือกลิ่นหอม ดอกดาวเรืองมีหลายพันนะ 7 ยูโรดอกดาวเรือง 3 ยูโรกุหลาบนะ ทุกคนคือเสียงนก เสียงอะไรไม่รู้อะบนหลังคา งามมาก ทุกคนเสียงดังหน่อยนะ เพราะว่า เสียงนกมั้งเนาะ 59 ยูโร 769 ยูโรทุกคน แต่ว่ากลิ่นมันหอมมากเลยนะ
Attendez dans votre rayon, s'il vous plaît, Patrick, pour son rayon, merci.
อันนี้โหระพานะคะทุกคน สะระแหน่ สะระแหน่มีหลายพันธุ์เนาะ ดาวเรืองมีหลายพันธุ์นะทุกคน นี่อันนี้ทรง เออหอมกว่า 4 ยูโรเอง สะระแหน่โมร็อกโก สะระแหน่แอปเปิลสะระแหน่มาร็อกสะระแหน่เขียวอะไร ของบีโอนี่ สตรอเบอรี่ 2 ยูโร มีหลายพันธุ์นะทุกคน จะได้กินไหมเนี่ย เห็นทำท่าเหมือนจะปลูก
Deux plus un.
ไม่ โอ้พริกขึ้นแล้วทุกคน อยู่ต้องซื้อกำซาเลย ซื้อแบบนี้เลย เหมือนที่หมวยพูดหมวยซื้ออย่างนี้เลยถึงได้กิน อันนี้ทำชานะทุกคน นี่ใบนี้ก็หอม นี่ก็จะเป็นใบเปรี้ยวๆ ทำสลัด ก้านสีส้มฮะ ฮะ โอ้ยทุกคนดู สบายเลย ไม่ต้องก้มนะ เนี่ย มีฝาปิดด้วย เอาสัก 2-3 อันไหม ทุกคนช้าง 3,990 ยูโร ไม้อะไรอ่ะไม่อยากไม่กล้าจับอ่ะ ดูดิ โอ้ยกี่หมื่น
Tous les jours de la semaine. Faites vos achats quand vous voulez sur truffaut.com et accédez à tous les
6 ยูโรเองอ่ะ เชิญ มีหลายพันนะคะทุกคน
Votre attention s'il vous plaît, Pedro, vous êtes attendu au niveau des tondeuses.
เออ เดี๋ยวก่อน เอานี้ 22 ยูโรนะคะทุกคนต้นกล้วยอ่ะ อย่าจับชนะ อย่าจับ
Non, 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 non.
ตัวนี้มันเคยมาบ้านเรานะ ตัวสีดำตัวเนี้ย เออ
Ouais, bien bon.
เออ ตัวนี้เคยบินหลงมาบ้านนะ
Non.
ที่ตัดหญ้านะทุกคน ทุกคนออกมาข้างนอกนะคะ ข้างในยังมีอีก กลิ่นหอมดอกไม้มาก โรเซ่ กลิ่นหอมมากดอกเนี้ย ชื่อดอกอะไร คืนนี้เราไปถ่ายมาแล้ว ถ่ายรูปที่ปาร์ค คนดูไก่เขาเลี้ยงอย่างดีอ่ะ ปิดกระจกปิดอะไรนะคะ อุ้ยตัวใหญ่มาก กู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  Bonjour. อุ้ย เป็นพวกน้ำตก สวยมากเลยอะ ดูราคาก่อนนะคะทุกคน น่ารักอะบ้านไก่อะ คือบ้านไก่น่ารักอะ ตัวนี้ก็เป็นพวกแอปเปิลโอ้ยมีพระ ต้นมะเดื่อนะจ๊ะทุกคน เท่าไหร่ เดี๋ยวดู 66 ยูโรจ้า 66 ยูโรแค่นี้นะคะ นี่ 69 จ้า แอปเปิลจ้า ดอกแอปเปิลงามจ้า นี่ลูกนัว บิลลี่ คือเราเดินถ่ายรูปแบบ ทุกคนนี่เหมือนกัญชา 89 ยูโรอ่ะ นก นี่ไฮเดรนเยียนะคะทุกคน ไฮเดรนเยีย ผู้ชายเลือกดอกไม้ ฟอร์มบวช ทุกคน ต้นองุ่นนะคะ มันมีหลายพันธุ์ และอันนี้ก็คือราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่ นี่องุ่นเขียว องุ่นดำ องุ่นม่วงม่วง มันมีองุ่นแบบไม่มีเม็ดอะสีเขียวอะอร่อย นี่พวกมะเดื่อนะคะ หลายสายพันธุ์ บลูเบอร์รี่ คือเยอะมากอะ เยอะมากอยู่ที่เราจะปลูกขึ้นไหมแค่นั้นแหละ พระพิฆเนศ เต่า อุ้ยดูกบตัวนี้ดิ แคโร ไปจนถึงเลยนะทุกคน คือ <coughs> เหมือนแค่ป่ามากเลยอะ มันเรียกต้นอะไรอะ ต้นหม่อนนะ คือหอมมากดอกเนี้ย ที่แม่ให้ก็ตายละ อันนี้ที่ไอไปถ่ายที่ปาร์คไง เฮ้ย นี่ พออะไรเป็นอย่างเงี้ย ฮะ คือสวยมากเลยอะ เป็นดอกที่ไม่เคยเห็นนะ
C'est une menthe, c'est romarin, non?
นี่เท่าไหร่ 19น่ารักอะ เฮ้ย นี่เท่าไหร่หรอ 24 เชลี คือน่ารักอะ เป็นพวกไฟ มะนาว ซื้อเสร็จแล้วทุกคน เดี๋ยวนี้ยกคนซื้อเสร็จแล้ว ดูดิ ของที่เราได้หมดไป114ยูโรนะคะ114ยูโรกว่า
40 ans, 40 ans, ça trouvé une espèce de métaphore pour expliquer comment je me sens. Je me sens comme dans un jeu vidéo où j'aurais trouvé l'arme pour tuer le boss de fin. Voilà, je me sens invincible. Et vous
Paris, Barcelone, soit de récupérer. Moi, j'ai fait mon choix. Bien.
Pour ça, je mets l'écoute et l'humain au centre de tout. Et je fais respecter l'ordre pour me faire respecter. Que je crois que c'est ça qui fait avancer.
Recrute.fr. Ceci est un message du ministère de la Justice.
Oui, j'ai vu ça, m'a mis deux costumes de notre président qui ont fait le déplacement sur un siège en business class. Bah, il se déplaçait pas tout seul, hein, ce sont des employés qui les ont mis là-bas.
Alors ça, c'est précisé nulle part.
Ah oui.
Hein, si ça se trouve, c'est le fantôme de la démocratie et celui de la dignité française, hein, qui sont partis se faire un trip en Amérique du Sud. Et donc il fait ça sans batte de baseball.
Oh là là.
Allez, bonne fin du monde à tous, bande de cons.
Merci, c'était Mamie Bajon.
มวยเย่ไหม
Entre midi et 14h.
Rire et Chanson 100% nouvelle génération.
แดดร้อน ทุกคนดอกกอนซ่าเยอะมาก ดูดิ กำลังปลูกข้าวเบเล่นะทุกคนเนี่ย ข้าวเบเล่ ทุกคนของที่เราได้มานะคะ ทุกคนโอ้โหมาถึงบ้านแดดดีมาก ได้ดาวเรืองแล้วก็ดอกอะไรไม่รู้อะ เต็มเลยอุ้ยน่ารักอะ อันนี้ก็แบ่งไว้ที่บ้านนิดนึง มีพริก นางซื้อมาปลูกอยู่ ดอกนี้หอมมากแม่ส่งมาให้ อันนี้เซเลรี่เราซื้อมาจากห้างนะคะ แล้วเราตัดก้นมันดูดิ สวยงาม ดอกกุหลาบสลัดนะ อันนี้ยังไม่ขึ้นไม่รู้อะไร แค่นี้แหละจ้า พริกจ้า แดดร้อน ต้นพริกจ้า ราสเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่
สตรอเบอรี่
กินสลัดยามเย็นนะจ๊ะ เลย กินแซ่บนมดิ คือกล้องมันสีสวยมากเลยอะเนาะ กล้องซัมซุงอะอันเนี้ย หมดไปวันหนึ่งของเรา มีกี่เรื่อง นอนแล้วตื่นกี่โมง อันนี้เพิ่งจะเย็นเอง อร่อย ขอบคุณที่รับชมรวยๆเฮงๆหมดไปวันหนึ่งของเราแล้วนะคะทุกคน